เฮ้ยแต่พิมพ์ไปสาวนี้มาก่อนนะมันฮิตในออดิชั่นกูกว่าจะพิมพ์จบแต่ละประโยคอะแม่งเพลงจบพอดีอะ
ก็ได้เด็ก
โอเคเก่ง เดี๋ยวทดสอบ โอ้โห
สกอยหน้า อ้าวก็มาต้องพิมพ์สกอยดิเออจะไม่ให้เขาว่า
เออ เออ
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
หาย อะไรของมันวะเนี่ยเจอสไตล์ป่วนเนาะเสแล้วแม่ง
เดี๋ยวชักจะเห็นผลละ พอเฮฟวี่
อ้าวแล้วอะไรกันเนี่ย
โอ้ยิงตั้งยิงหลายนัด
อ้าวน้องเล่นบอม
กวางงงว่าเล่นบอม
โอ้โหแม่งไม่หายอมตะที
แต่โดนทีกูว่าร้องอะ นั่นหันซ้ายเจอขวาหันขวาเจอซ้าย
โอ้โห ท่อเฮฟวี่แม่งแหลมว่ะ <laughs> มันลดลั่นให้หนึ่งก็จริงอ่ะไอ้ยิงนิ่งขึ้นอ่ะ
ไอ้นั่นเป็นอภาราตอนไหน
เฮ้ย
ที่บาเรล โอ้ยเฮฟวี่สองนัด
โอ้โหไม่แตก หาย
แมนยูนะ
โอ้มันอยู่นำไวจัง
กี่โสดแล้ว1-0ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้แต่ก็ประกาศ
โอ้ยโอ้ยท่อเฮฟวี่เอ้ยเก๋าเว้ย
เออเออเจ๋งว่ะเฮฟวี่
เจ๋งว่ะ แม่ง โอ้โหนิ่งขึ้น สุด
โอ้จะสู้กันได้อยู่แล้วไม่ตาย
ๆเออ
เฮ้ย
ว่าละ เดี๋ยวคนนี้
โอ้โหมันโดดมายิงเลย
นี่ใครบอกว่าท่อนี้ห่วยนี่กูเถียงละ
ตาโฟกอ่ะ
โอ้เบน
โคตรดีอะท่อเนี้ย
นิ่งเลยเหรอ
เออ
โคตรแบบ
โอ้โห
ต่อยบี้เนี่ย
มันไม่เด่นมาก
ท่อสเปนยังสู้ไม่ได้อ่ะ
เออเท่าสเปคนะสู้ไม่ได้จริง
เออ เฮฟวี่อะ
เออ
เอาวะเก๋าวะ
โอ้ MP5K
ปืนโปรดกวางเขาละ
โอ้โห
มันลดอะไรบ้างนะไอ้
โอ้
อุ้ย
หลุด
มันลด ROF เหรอ ใช่ปะ
โอ้โหยิงดักเลย แบงค์ได้ยินด้วยว่า
กูเจอ F 2000ลูด
ไอ Heavy Barrel นี่มันลดอะไรนะลดระยะใช่ไหมเอ้ยลด RF ใช่ไหม
ไม่ใช่ รถล็อบกับไอ้อะไรวะกับข้องตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
ระยะด้วยดิปืนไอทอนอ่ะ
เอ้ย ไม่ระยะไม่ลดนะ
ระยะไม่ลดระยะเพิ่ม
วิ่งได้อย่างเดียว
อ๋อใช่เพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่งใช่
แล้วก็เพิ่มอะไรนะแอคคูใช่ไหมไอความแม่นยำ
ถ้าเล่นสเปนนัทนี่มันกว่านี้นะเล่นพาราวิ่งไปเลยไม่ต้องมาหยุดยืนยิงอ่ะ
นี่แต่ท่อนี้มันกว่าจริงๆ
เออ
ท่อเฮฟวี่โคตรมันอะ
ไปไหนแล้ววะ โคตรตาบาด
หากวาง
นี่ไงตาบาดมันยิงผมไปยิงอ่ะเอาดิเอาก็มันดิ
เวน
แล้วตาเชไม่ตายเว้ย โอ้โหพี่โชคก็ไม่ตายเว้ย
อมตะเหมือนกัน
ผมว่าผมก็ยิงโดนไปหลายนัดแล้วนะ อ๋อมาตะ <laughs> มันมาเอาสองเลยเว้ย แต่ผมใส่ trigger ด้วยไงของผมอะ
เออผมก็ใส่นะ ไออ่ะ
ผมใส่เกือบหมดอะยกเว้นพันท้ายอะ
อ้าวสายพันธุ์ไทยมันไม่ดีไงอ่ะ
ไม่เคยลองใส่ผมยังไม่รู้ไง
เออแต่ท่อนี้
โอ้ยแฟด เจอแฟลช
เฮ้ย โอ้ย
นี่ F 2000
โอ้จางตามมาอีกไวเว้ย
เฮ้ยรอบนี้สกอร์ได้วะได้กว่าตาที่แล้วอีก
M4
ฮะใคร M4 วะ
แอมโบลีน
โอ้โหไม่เดี๋ยวมัน
โอ้โห ตาบาแกมาลูดอีกแล้ว
โอ
ฮะ
้
โอ้พี่โชค
ไม่น่าซูมเลย
ตกใจยิงพี่โชคนัดเดียว
เข้าหัว
มาอีกแล้วอะไรวะมันเกิดไปยังวะ
โอ้โห มันอยู่ใต้ข้างอีก เฮ้ย เล่นรอบนี้มันสกอร์ดีขึ้นไงไม่รู้อะ
เมื่อกี้เล่นพาราใส่ท่อลองนี่แบบเล่นแทบไม่ได้ แต่ท่อนี้ยิงได้เฉย
Heavy Barrel เมื่อกี้สเปคนัดยิงไม่ได้อะ
โอ้โห M4
โอ้โห M4
กาดเรียบ
ฟาริดาที่คุณนั่นเป็นผู้หญิงอะ เนี่ยเขาบอกกัน
อะไรแยะ
โอ้
ตอนนี้มีใครใส่บ้างเนี่ยท่อเฮฟวี่เนี่ย
ผมนี่ไงสองคน
เมื่อกี้เข้ามามาทุกเม็ดเลยโอ้โห
ใส่เลนฟอร์สว่ะ
โยกยิง โยกยิงได้ด้วยอ่ะ
ใช่เหลือเกิน
ถ้าจ่อไม่โดนเว้ย พลาดเลย ทำไม
ว้ายมีหัวแตก
โอ้
แตกหน้า <laughs> เดี๋ยวดู
เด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 
นี่ <laughs>
เออแต่ระยะไกลยิงมัน damage ไม่ค่อยดีเลย
โอ้ย M4 ยังไม่ตายนานแล้วเนี่ย
ตายละ ตีลังกาเลย
โอ้โห BF 2000ด้านหลังอีก
โอ้ โอ้ มันวิ่งยิงได้เลยเนี่ยพาราใส่ท่อเนี่ย
นี่ยหมี โอตาบาส ไม่ เฮ้ยสกอร์20เป็นไปได้ไงวะ